เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนางสาวอภิญญาแจ่มสว่าง อายุ 29 ปี ว่าลูกสาว ชื่อน้องเอ นามสมมุติ อายุ 5 เดือน มีอาการบาดเจ็บ เลือดคั่ง สมองบวม เข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลชลบุรี ซึ่งตนเองสงสัยว่าอาการบาดเจ็บนี้เกิดจากพี่เลี้ยงที่ตนเองว่าจ้าง โดยได้แจ้งความร้องทุกข์ไว้กับพันตำรวจตรีนิพนธ์ อินทรกุล สารวัตรสอบสวนสภ.หนองปรือ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยสอบสวนหาข้อเท็จจริง หากพี่เลี้ยงมีส่วนเกี่ยวข้อง ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด โดยนางสาวอภิญญาเล่าว่าก่อนหน้านี้ได้ไปว่าจ้างให้พี่เลี้ยงเด็กแถวซอยเนินพลับหวาน ตกลงให้เลี้ยงลูกสาวในราคาเดือนละ 6,000 บาท กระทั่งเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา พี่เลี้ยงโทรมาแจ้งว่าลูกสาวตกเตียงแต่ไม่สูง ตนเองรีบไปดู ก็สังเกตเห็นว่าที่ตามีเลือด ศีรษะมีรอยแดง แต่ไม่บวม ตอนแรกก็ว่าจะพาไปหาหมอ แต่คิดว่าจากความสูงของที่นอนเด็กนั้น ไม่น่าจะบาดเจ็บอะไรมาก ให้รอดูอาการก่อน ซึ่งก็ให้พี่เลี้ยงติดตามดูอาการเรื่อยมา กระทั่งช่วงสิ้นเดือน ทางพี่เลี้ยงสังเกตเห็นว่ามีอาการหัวบวมขึ้น จึงมาสอบถามว่าน้องเป็นหัวบาดหรือไม่ ทางพี่เลี้ยงไม่สบายใจ ทางครอบครัวจึงกำชับให้ดูอาการน้องอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางพี่เลี้ยงก็ยังคงบอกว่าอาการปกติ กระทั่งทางพี่เลี้ยงได้โทรมาแจ้งว่าจะไม่รับเลี้ยงน้องแล้ว ทำให้ครอบครัวเกิดความสงสัยว่าลูกเป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อไปรับลูกก็พบว่ามีอาการหัวโตผิดปกติ จึงพาไปพบหมอที่คลินิก ซึ่งก็ได้รับการวินิจฉัยเบื้องต้น ว่าถ้าไม่เลือดคั่งก็เป็นน้ำในสมอง ให้รีบพาไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้ง แพทย์ได้ทำการตรวจก็พบว่ามีเลือดไหลข้างในหัว สันนิษฐานว่าเกิดจากการกระทบกระเทือนอย่างหนัก น่าจะเป็นอาการมาประมาณ 1 เดือนแล้ว ซึ่งต้องรีบรับการรักษาอย่างเร่งด่วน ซึ่งขณะนี้ลูกสาวของตนก็ยังไม่ฟื้น อย่างไรก็ตามที่ตนเองมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนนั้น เพราะจากการวินิจฉัยของแพทย์ทำให้ตนเองเกิดความสงสัยในการบาดเจ็บของลูก ว่าเกิดจากการตกเตียงจริงหรือไม่
แม่ขอต่อเขาเหลือ6,000เขาก็โอเคเพราะเคยเอาคนโตไปฝาก ค่ะแล้ว
คือที่เดียวกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะเคยเอาไปฝากแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งคนโต
แล้วตอนนั้นที่ อ้าวแล้วทำไมถึง
เขาบอกว่าเขาต้องกลับบ้านกระทันหันช่วงคนโตที่ว่าเคยไปฝากนะคะเราก็เลยไปฝากพี่เลี้ยงแถวบ้าน
ครับ
ค่ะแล้วเวลาทีนี้ใช่ไหมคะเขาก็ประมาณวันที่9 เมษายนค่ะเขาโทรมาบอกแม่ว่าน้องตกเตียงแต่เตียงเท่าหน้าแข้งอะค่ะ เราก็เลยบอก ตอนนั้นเราไปเราเห็นเลือดในตาน้องแตกแล้วก็หัวเป็นรอยแดงอะค่ะ รอยแดงแต่ไม่ได้บวมอะไรมากเป็นรอยเหมือนรอย รอยแดงทั่วหน้าผากอะค่ะ
ตอนที่เขาโทรมาแจ้งแล้วเราไปรับพาไปโรงพยาบาลเลยไหมหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะเราตอนนั้นวันนั้นเราจะพาเขาไปข้างนอกอยู่แล้วเราวันหยุดเรากะจะพาลูกไปเที่ยว
ครับผม
ไปกับแฟนกะจะไปรับลูก
อายุเท่าไหร่ครับน้อง
น้องตอนนั้นประมาณ 3-4 เดือนนิดนึงอะค่ะ
4 เดือนนิดๆครับ
ค่ะแต่ตอนนี้เขาเพิ่ง5 เดือนเต็มเดือนนี้
เหตุเกิดตั้งแต่วันที่9ไหนครับ9เดือน
วันที่9 เมษาค่ะใช่แล้วเราก็เลยบอกกับน้องว่าเราก็เลยบอกกับพี่เลี้ยงว่าเราจะพาเขาไปหาหมอ
เมษาอ๋อ
แต่เราก็ขอปรึกษาพี่สาวแป๊บนึงว่ามันหนักหรือเปล่าเพราะมันเตียงแค่เท่าหน้าแข้งที่เราไปเห็นที่อยู่ในห้องนะคะ
ครับ ครับ
พอเขาล้มเสร็จเราก็เข้าไปเลยพอดีแล้ววันนั้นเราจะถึงหน้าบ้านเขาพอดี พี่สาวก็เลยบอกว่าลูกเขาเกิดเหตุแบบนี้บ่อยตกเตียงแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรให้เราดูอาการอยู่ที่บ้านก่อน
ครับ
เราก็เลย
แล้ววันที่น้องเขากลับมาวันนั้นที่เขาโทรมาแจ้งว่าน้องตกเตียงเนี่ยมีอาการยังไง
เราก็คอยให้เขาเช็คอาการเนี่ยเขาอยู่เลยเขาบอกว่าน้องอาการปกติไม่มีอะไรไม่มีไข้
อ๋อคือน้องยังอยู่กับเขาอยู่
ใช่คือน้องคือแม่เพิ่งฝากเขากินนอนเนาะ
อ๋อๆครับ อ๋อครับ
เราก็คอคุยทุก5 นาทีทุกครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะเราทำงานหมดเลย
ตอนนั้นยังปกติไหมตัวน้องยัง
ปกติค่ะปกติ
อืมครับ แล้วมาเริ่มมีอาการผิดปกติตั้งแต่ช่วงไหน
ก็ประมาณใกล้ๆสิ้นเดือนค่ะพี่เลี้ยงเขาบอกว่าลูกของลูกสาวของพี่เลี้ยงนะคะประมาณใกล้ๆสิ้นเดือนเลยนะประมาณ28 29เขาบอกว่า ผัวเขาอะสังเกตเห็นว่าน้องไม่ปกติเหมือนหัวน้องเขาใหญ่หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุใช่หัวน้องเขาเหมือนเป็นเด็กหัวบาดหรือเปล่าเนี่ยเขาเลยแบบเขาไม่สบายใจเลยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกนั้นรอดูอาการน้องหน่อยว่าน้องมีอาการอะไรไหมเพราะเดี๋ยวสิ้นเดือนเผื่อเราจะต้องหยุดพาไปหาหมอ
บวมเหรอ ครับ
เขาก็บอกว่าน้องยังเล่นปกติอยู่น้องไม่มีอะไรไม่มีซึมไม่มีร้องไห้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ วันอยู่ดีๆก็สิ้นเดือนนะคะก่อนหน้าเขาบอกแค่2 วันแล้วก็วันที่1มันเป็นกำหนดที่จะต้องจ่ายค่าพี่เลี้ยง
ครับ
แล้วเขาเช้าเขาโทรมาบอกเขาบอกว่าเขาจะไม่เลี้ยงน้องแล้ว
ทำไมอะ
เพราะแล้วเขาจะไม่เลี้ยงน้องแล้วเขาบอกว่าเขาจะต้องกลับไปอยู่กับแฟนที่ต่างจังหวัด ใช่ค่ะแล้วพลานี้พี่ที่ร้านเขาก็เลยสงสัยกันว่า น้องลูกเราเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยมุ้ยลูกเขาเลี้ยงลูกเราดีจะตายลูกเราอ้วนอะไรอย่างเงี้ยรวมอยู่ในแอร์เนาะ
แล้วตอนที่พี่ไปรับมาน้องมีอาการเป็นยังไงบ้าง
หัวโตเลยค่ะ
โตเลยเหรอ
หัวโตคือตอนนั้นคือแบบจะพาลูกไปเที่ยวเนาะ แล้วพี่สาวก็สังเกตแบบว่า
ช่วงวันไหนครับที่เราไปรับมาแล้ว
วันที่9ค่ะ
วันที่9เมษาเลยเหรอ
ใช่ค่ะเอ้ยไม่ใช่เมื่อวันที่9 พฤษภาค่ะขอโทษที
อ๋อก็ครบเดือนหนึ่งพอดีก็คือไปรับวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมครับหลังจากไปรับมาแล้วไปหาหมอเลยไหม
ก็เอาออกนอกบ้านคือพี่สาวเขาทักเลยก่อนเลยค่ะออกจากบ้านพี่เลี้ยงเขารออยู่บนรถแล้วเขาบอกว่าลูกเราหัวใหญ่ผิดปกติ มันใหญ่มาก
แต่มีบาดแผลมีอะไรไหมที่เราเห็น
ก็ยังไม่มีค่ะก็คือเหมือนแบบ
ไม่เห็น
ปกติแต่เป็นหัวใหญ่มาก
เขาเจ็บไหมเขาร้องเขามีอาการยังไงแบบ
เขานิ่งๆอะค่ะเขาก็นิ่งเขาก็เล่นบ้างเขาก็แบบไม่ซึมอะไรมากเขาเหมือนแบบเด็ก
นิ่งไปเลย ครับ แล้วพอพี่ไปหาหมอแล้วเป็นไงต่อ
แบบนั้น
เขาบอกว่าไง
ไปหาหมอคลินิกก่อนเขาบอกว่าหัวน้องไม่เลือดคั่งก็เป็นน้ำในสมองอะไรเงี้ยแต่เราก็ว่าน้ำในสมองมันน่าจะเด็กหัวบาดที่ว่าอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วคือลูกเรามันไม่มีกรรมพันธุ์ที่จะเป็นแต่หมอบอกว่าเป็นได้ 2 อย่าง
ก็คือปกติมาตลอดใช่ไหม
ใช่ลูกเราคลอดปกติแข็งแรงทุกอย่างไม่ป่วย
อาครับ อืม
จ้ะ แล้วก็
ทีนี้หมอวินิจฉัยว่าไงบ้างครับเบื้องต้น
เขาบอกว่าให้รีบไปโรงพยาบาลเลยค่ะเพราะหัวน้องไม่ปกติ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.